ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มหาเฮงพาม่วน เดินทางมาเกาะติดสถานการณ์ครับอยู่ดอนปู่ตาครับ โค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย เป็นบรรยากาศครับโค้งสุดท้ายมื้ออื่นก็สิ ถึงวันที่เฮารอคอยครับ อ่าก็มา เบิ่งครับ มาเบิ่งมาเบิ่งครับอยู่ดอนปู่ตา อืมก็ เบิ่งบรรยากาศครับ อยู่ดอนปู่ตาครับคนก็ มีมาเรื่อยๆครับ มีมาเรื่อยๆครับ มาเข้าออกเรื่อยๆครับ อืม ก็อยู่ดอนปู่ตาครับ เบิ่งไปนำกันครับเบิ่งไปนำกันเบิ่งเหตุการณ์ เบิ่งสถานการณ์ครับ ดอนปู่ตานะครับเนาะบรรยากาศล่าสุด มื้ออื่นก็สิ เลขออกแล้วมื้ออื่นก็มาลุ้นไปนำกัน
ที่คิดว่าก็ให้ไม่เห็นหน้าก็เอาแล้ว
อืม
แม่นอยู่จ้าแม่นอยู่ มันคือหอดแม่นี่ตัวนี้
อืม
เมื่อวานถามมาอยู่ไปทางไหนเนาะว่าซั่นดอก
เกียบบ่ลงไปพุ่นมานั่งเกียบหลายมื้อ
มาอยู่อ่ะ
ม่วนบ่ได้มาครับ ครับผมก็ ก็เป็นบรรยากาศครับ ก็คุณแม่เพิ่นก็ กำลัง กินข้าวกินน้ำเนาะ ก็ มาเบิ่ง
บ่ได้บ่ได้ฝันมีแต่มีแต่หลานหลานฝันให้ฟังก็เลย หลานมาฝันฝัน เขามาแก้ให้เขาจำฟัง เขาฝันว่าอั่นพ่อเหนียวเหรียญปู่พิบูลให้เขา มานี่เหรียญปู่พิบูลหัวขึ้นฟ้าบ่
เออ
หัวขึ้นเรื่องฟ้าไปแตกแสงหุ่งทับฟ้าอยู่ว่าซั่น
เหรียญเหรียญปู่ตาเขาเนี่ย
เอาเหรียญปู่ตาเหรียญปู่พิบูล
เออเรียนปู่ตาเฮารุ่นสร้างโบสถ์เนาะพ่อเนาะ
เออรุ่นสร้างโบสถ์ฉลองโบสถ์
ลอยขึ้นทางฟ้าเต
เออไปลอยลอยขึ้นไปแตกแสงออกหุ่งครับ ทับอากาศ
อืม
แตก แตกออกเป็นแสงทองแสงเงิน เขาฝันเมื่อคืนนี่
ต้องแสงเงิน
อืม
ว่า เหรียญปู่ตา สร้างพศสองพันห้าร้อย
สิบเก้า
ห้า ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้านั่น
ปีห้าเก้า
ครับผม
ปีฉลองโบสถ์
อ่ารุ่นฉลองโบสถ์นะ
เออปีห้าเก้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มันก็บ่แม่นบอกเรียกนี่นี่
ค่ะ
คือคือคือปีฉลองโบสถ์อีหลี
อ่านี่เขาเว้ากันเนาะ
ครับผมนั่นล่ะ
เอฟ ซี ฟัง
เพราะว่า ฝันเกี่ยวเหรียญเนาะกะ
เออ เออ
ฝันเกี่ยวเหรียญค่ะท่านผู้ชม
คือว่าฝันเขาฝันว่าพ่อนี่เอาเหรียญให้เขา
ครับผม
เอาให้แล้วผันเหรียญผันรุดมือขึ้นลอยขึ้นฟ้าจังซี่นะ
โอ้
เหรียญลอยขึ้นฟ้า
ครับผม
ลอยขึ้นไปไปแตกแสงหุ่งครับฟ้าอยู่ครับอากาศ
เออคือจังผุแตกดิเต้
เออคือผู้แตก
แสงวาบเลยเต้พ่อ
แสงวาบแสงเป็นแสงเงินแสงทอง
อืมบ่แน่เด้เนาะ
แต่จังว่านี่แล้วเขาจะ
มีแต่คนฝันเกี่ยวหลายหลายเด้อมึง
เออคนฝันเกี่ยวพ่อหลายหลายอันแต่ว่าบ่แน่เด้ฝันเกี่ยวเหรียญนี่ก็
ค่ะ
อืมอืม
เนาะ
เหรียญเพิ่นสร้าง
ปีห้าเก้า
ครับ
ปีฉลองโบสถ์ห้าเก้า
ปีห้าเก้าเด้ออืมบ่แน่เด้นี่เพราะว่าเหรียญปู่ตามีรุ่นเดียวรุ่นว่ามีรุ่นเดียวพร้อม
มีรุ่นเดียวเท่านี้ มีรุ่นเดียว
อืมครับผมอ่าอันนี้ก็
เขาเขาฝันเขาแจ้ฟังมื้อเช้านี่ว่า
โอ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อย่าเฝ้าไปสิแก้ความฝันให้ฟังเขาว่าก็เลยเปิดฟังก็มาเอาให้กันฟังนี่ล่ะ
้ อืม ครับผมแบ่งปันเนาะพ่อเนาะ
อืม อืมอืม
อ๋อโอ
อ่ามันแม่นมันโศกก็ว่าเฮาก็เว้าบ่ได้เนาะ
้ อืม
เฮาก็บ่ได้ว่าตัวนั้นตัวนี้เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ครับผม อืม
อ่าผู้ใดมักในหยังก็แล้วแต่เขาเจ้าอ่าลางคนก็มีโชคมีลาภลางคนบอกแล้วเขาเจ้าก็บ่เอาดอกเนาะ
ครับ อืม
แนวมัน
ครับแล้วแต่
อืม
บุญไผเนาะบุญไผ
เออแล้วแต่บุญสร้างเฮาสร้างไว้แต่เก่าแต่ชาติก่อนบ่นี้มันก็ถูกเรียกนะ
อืม
บ่แม่นว่าฮ้อนสิได้ฮ้อนถูกนี่
<laughs>
สะสมไปเรื่อยๆแม่นบ่
เออบุญเฮาบ่มีเฮาก็บ่ได้จังซี่นะ
เออสะสมบุญ ครับ
เป็นนำบุญวาสนาเฮาเฮ็ดไว้ก็ได้คือกันกับเฮาเฮ็ดนานี่ล่ะ
อืมแม่นพ่อ
คันเฮาเฮ็ดเฮาก็ก็ได้เขาผู้บ่เฮ็ดก็บ่ได้คือกันล่ะ
อืม อืม
คือจังเฮากินข้าวนี่ล่ะเพิ่นว่าเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาเพิ่นผู้บ่กินก็แม่นความเพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
เออเพิ่น
ตามตำราเพิ่นติ
พ่อแม่เพิ่นได้พาเว้ามาจังซั่น
อืมก็มีส่ำนั้นเนาะพ่อเนาะอ่าความฝันแหน่นิดๆหน่อยๆครับผม
เออมีเท่านี้ล่ะ ความฝันของลูกของหลานเขาเขามาแก้ฟังก็เลยเว้าต่อกันไป
อืมอืม
ค่ะผู้มีบารมีก็สิ
อืม
อ่า
คือเก่าล่ะติ
แม่ตะเคียนบ่มากระซิบอีกเด้อบ่พ่อโค้งสุดท้าย
อืม บ่มิดมิดจีรีแต่พุ่นล่ะ
โอ
อื้มมิดจีรี
เพิ่น
อืม
มักให้ตัวเดียวเนาะแม่ตะแม่ตะเคียน
อืม เราเราบ่เว้าหลายเที่ย
อืม
คือ
อืม
บอกแล้วก็แล้วไป
ค่ะ
ครับผม
เป็น
อืมก็สิบ่แน่แล้วเนาะอาจสิตัวเดียวนั่นละเนาะอืมคือเพิ่นฮ้องบอก
ก็เสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับผม
หามีบุญวาสนา
มื้อนี้คึกคื้นเนาะพ่อเนาะ
อืม
มื้อนี้คึกคื้นอยู่
เออเอาเอา
อ่า เออซุมแม่เพิ่นก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างหลายแนว
อืมคนหลายอยู่มื้อนี้ก็ได้วันมันเป็นวันพระ
ครับผม โอ
วันวันพ้ระนี่คืองานในวัดบ่ให้เฮ็ด
โอ
เออ้
บ้านนี่ติ
เออเออบ้านนี้คือตั้งกฎกติกาไว้คือคือปู่ตาเฮานี่ล่ะบอก
โอ
บอกบอกว่าคันวันพระวันศีลสิจะมาเฮ็ดมาเล่งเคียงข้างแล้วว่า
้ โอ้คือหยุดเลย
เออคือหยุดจังซี่นะความหมาย
โอ้ให้เพิ่น
คือบ่
ให้เพิ่นจำศีลรักษาศีล
เออเออเออ
โอ
สิมาตีอ่าเฮ็ดมุงเฮียนมุงซันเครื่องเกิงเคียงจังซี่เราบ่เราบ่ให้เฮ็ดจังซั่นเราว่า
้ อื
ก็เลยเฮ็ดไปตามนั้น
ม เป็นประเพณีแต่สมัยโบราณเนาะพ่อ
แม่นก็เลยตั้งกฎขึ้นมาเลยนะ แต่ว่าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนำน้ำมันทงได้อยู่ทงน้ำนาเฮาได้อยู่
อืม
ท่านได้แล้วซุ่มท่านได้แล้วเนาะ
อืม
อืมอืม
แต่อยู่บริเวณบ้านนี่คืองดเลยทุกอย่าง
เอองดเอองด
อ๋อ รู้ก็ว่าอยู่มื้อนี้คนคือ
เออ
เห็นทุกหน้าทุกตาได้
คนก็เลยมาร่วมกันอยู่ศาลพี่เนาะศาลปู่ตาพี่เนาะครับ
เออเออ เออผู้เฒ่าผู้ทั่วก็ลงมาพี่ละ
เออ
มื้อวันพระวันหยัง
โอ้ครับผมครับผมเอา อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อ ก็ฝัน ว่าหลานฝันเกี่ยวพ่อจ้ำ ว่าก็เลยแก้ความฝันให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางครับมื้ออื่น มื้อสรุปครับ
อืม
โค้งสุดท้ายแล้วมื้ออื่นเนี่ย
เอา
กลับมาลุ้นไปนำกันเนาะพ่อเนาะ
เออเอาเท่านั้นตัว
เออก็มื้อนี้
แล้วแต่ไผสิโชคหน่อยโชคหลาย
ครับผมให้มีโชคทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ให้เขาเจ้าได้สุคนล่ะ
<laughs> เออให้ได้สุขูสุขคนให้มีโชคมีหมานสุขูสุขคนเนาะครับเนาะเอา
อ่า
ที่เนี่ยเหรียญปู่ตาสร้างพศสองพัน
เออห้าเก้านี่ล่ะ
สิบเก้า
ห้าร้อย
เออห้าแปดห้าเก้า
อ๋อปีห้า
สร้างสร้างห้าแปดนี่คือบ่ทันได้ฉลองแต่ว่าสร้างไว้แล้วจังซี่นะ
โอ้ครับผม
แต่ว่าปีห้าเก้าคือปีสลปีฉลองเลย
โอ้
หนูบอกผิดตัวสั่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่แหละเนาะพ่อจำ
ฮะ
แม่นบ่ปีสร้างสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบ่แม่น
เออ เออพุ่นล่ะแต่ปี
บ่แม่นสองพันห้าร้อยสิบเก้าเบิ่งดูเฮา
เออ
อืม
บอกไป
บ่แม่น
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดสร้างเหรียญปีห้าเก้านี่คือ
ฉลอง
ฉลองจังซี่นะ
โอ้
ปีห้าเก้าค่ะท่านผู้ชม
ฉลอง
แอดมิน
แต่ปีสร้างคือปีห้าแปด
แม่นเริ่มเริ่มเริ่มที่เฮ็ดเหรียญแล้วจังซี่นะ
ครับผม
อ่าส่วนเฮ็ดเหรียญแล้วก็ได้มา แบบว่ามาเฮ็ดให้ นิมนต์พระมาเฮ็ดหลายทำพิธีต่างๆนี่ล่ะ
ครับ
คือปีห้าเก้ามาก็คือได้ฉลองจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
ฉลองกับทำพิธีอย่างอย่างใหญ่เลยที่พ่อ
อืม แม่น
เอาเอา สิบ่แตกทั่วฟ้าบ่เนาะแสงอันนี้เนาะ <laughs> เออแตกให้ลูกให้หลานเนี่ยเพิ่งบุญบารมีเด้อเพิ่นนี้เด้อเอาเอามื้อขอบคุณคุณพ่อเพิ่นหลายๆอืม
มาแต่ไสน้อยพุ่นน่ะ สายบุญน่ะ
เออสายบุญเพิ่นก็ลังมาเรื่อยๆครับ
สายบุญเพิ่นกำลังหลั่งไหลมา
อืม
บรรยากาศค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
มาแต่ไสค่ะ
เพิ่นกำลังไหลมาเรื่อยนะครับเนาะ
บ่
อันนี้เอา
อืม งานหน่อย
แม่นี่มาฟันดีบ่แม่นี่
อืม
เอาถ้าเอาน้ำปูเฮา
อืม เออ
ถ้าเอาน้ำปูเฮาละ
เออครับผม
เจ้าของนั่นละ เอฟ ซี อันนี้แอดนี่นี่
อืมครับ จะคึกคืนครับคึกคืนบรรยากาศคึกคืนนะ
โอ้ยเห็นอัน
เอ่อเมื่อวันพระ
จำได้แล้วบาดนี้ยับมาทางนี้ได้ไปเลย
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ มา ร่วมกันครับอยู่ดอนปู่ตานะครับเนาะ
บ่ได้เห็นหน้าเลยวัดดีไม่ได้วัดดี
ครับ
ตั้งกล้องไว้แล้วนะยกไว้เลย
บรรยากาศครับบรรยากาศครับ
กินข้าวแม่พี่อ่ะน่ากินอ่ะ
มันอยู่นี่ละติ
รับชมรับฟังไว้นำกันได้ครับเด้อ โค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย
ก็อยากได้ออนไลน์
เอา
เปิดโชว์หน่อยปิ้งไก่ เรียบ
เดือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับบ่า ผู้ใด อยากมากราบมาไหว้มาขอพรปู่ตาครับปู่ทองมากับมาได้เลยครับเด้อ อยู่บ้านหนองบัวบานอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับมา ชื่อเสียงดังไกลครับ มาขอพรมาบนบานดังได้หมดครับ ก็เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับเนาะ สำหรับการรับชมรับฟังอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงใจครับกดกระดิ่งครับ กดติดตามอย่าพลาดเด็ดขาดครับเอา แอดมินก็สิ ขอบคุณหลายๆครับ รวยน้ำกันครับ มื้อนี้ก็ตามประจำวันนั่นแหละครับเป็น หลานมาแก้ความฝันให้ ฟัง เหรียญปู่ ก็สร้างพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ก็ฉลองสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับเหรียญปู่ตา ปู่ทองมาครับรุ่นฉลองโบสถ์ สำหรับ สำหรับ ศาล ลูกตั้งปู่ทองมานี่ก็ สร้างวันที่ยี่สิบเก้าตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ ยืน สูงสง่าครับ ไปไปไปมากก็อยากกราบไหว้สักการะก็เชิญนะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามครับขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ อ่าก็ด้วยไปนำกันครับโค้งสุดท้ายแล้ว มื้ออื่นก็มารอลุ้นนำกันครับว่าเพิ่น จะให้โชคให้ลาภลูกหลาน จังใดถือหลายปานใดถือน้อยถือหลายปานใดก็ ลุ้นไปนำกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ